สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ครูอภิวัฒน์ สอนสร้างสื่อนะครับ จะมาถ่ายทอดประสบการณ์นะครับ ว่าทำไมช่อง YouTube ของครูอภิวัฒน์ถึงโดนบล็อก หรือว่าไม่สามารถเข้าใช้งานได้เลยนะครับ สืบเนื่องจากนะครับเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ จู่ๆนะครับพอเปิดเข้ามานะครับเพื่อเข้าใช้งานตามปกตินะครับ มันก็บอกว่าบัญชีนี้โดนระงับนะครับ พอบัญชีนี้โดนระงับแล้วนะครับ เราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ขออยากจะเตือนนะครับ ใครที่เป็นแอดมินดูแลระบบ Google Workspace นะครับของโรงเรียนหรือว่า for Education นะครับ ให้ระวังแล้วก็วางแผนให้ดีๆนะครับ เพราะมิฉะนั้นท่านอาจจะเจอเหมือนผมก็ได้นะครับ เมื่อนะครับเราได้รับข้อมูลแล้วนะครับ อันนี้คือในส่วนของรายละเอียด ที่ผมได้ทำข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ หลังจากที่ยื่นอุทธรณ์ไปแล้วนะครับ อีกที่หนึ่งนะครับ เพื่อส่งรายละเอียดเหล่านี้นะครับ ไปให้ผู้รับผิดชอบ หรือว่าผู้ที่ช่วยเหลือเราได้นี่นะครับ เขาได้ทำการช่วยเหลือเรานะครับ ซึ่งต้องขอให้เครดิตแล้วก็ขอขอบคุณ สาม ท่านนี้เป็นหลักเลยนะครับ ก็คือคุณอามีนแล้วก็คุณเก๋แล้วก็คุณพุทธนะครับ จาก Google ประเทศไทยนะครับ ที่ได้ช่วยนะครับในขั้นตอนต่างๆนะครับ จาก เริ่มต้นที่เกิดปัญหาจนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ต้องยกเครดิตให้เลยนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อนะครับแอดมินนะครับ โดนบล็อก การบล็อกนี้ไม่ได้ใช่บล็อกแอดมินนะครับ เป็นการบล็อกทั้งโดเมนเลยนะครับ ไม่ว่าใครก็ตามที่มีบัญชีในโดเมนนี้จะไม่สามารถเข้าได้เลยนะครับ ทุกคนจะได้รับอีเมลอันเดียวกันนะครับ ก็คือ your account has been disabled นะครับ บัญชีของคุณเนี่ยไม่สามารถเข้าใช้งานได้นี่นะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ในช่วงปิดเทอมพอดีนะครับ ซึ่งตอนแรกก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันว่าทำไมถึงได้บล็อกทั้งโดเมนนะครับ แม้แต่บัญชีที่เราเป็นแอดมินเองก็เข้าไม่ได้นะครับ แอดมินก็เข้าไม่ได้ ใครก็ตามนะครับ เข้าไม่ได้หมดทุกคนเลยนะครับ เมื่อเจอสาเหตุนี้นะครับอ่ะผมก็ กลับมาเช็คนะครับ มีการ capture ข้อมูลไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือมันมีอีเมลแจ้งเตือนมาที่ผู้ดูแลระบบนะครับ แต่เราก็ไม่ได้ใส่ใจมากนักนะครับ เพราะว่าบางทีมันก็จะมีทั้งนักเรียน ต้องการ reset password อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่ได้ดูนะครับ แต่ตัวนี้ถ้าเรามาอ่านให้ละเอียดหรือดูดีๆนะครับ ตรง ที่ทำสีแดงเป็นกรอบไว้เนี่ยนะครับ หมายความว่า มีการใช้เมลนี้ในการส่งสแปม นะครับเนี่ย send spam นะครับ บางเมลก็นะครับเกี่ยวกับเรื่องแค่ password นะครับ เราไม่มันก็คล้ายๆกัน เราก็เลยไม่ได้ดูรายละเอียดนะฮะ แต่ปรากฏว่าตัวที่โดนหนักๆก็คือการส่งสแปมนะครับ ซึ่งทราบข้อมูลภายหลังว่าวันละประมาณ สามหมื่น กว่าฉบับนะครับ โจมตีอย่างหนักหน่วงเลยจากอีเมลบัญชีนี้นะครับทำให้นะครับ ปิดระบบของเราไปเลยนะครับ ไม่สามารถทำอะไรได้อีกเลยนะครับ เมื่อผมเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ผมทำอย่างไรในขั้นต้นนะครับ หลังจากที่เจอแบบนี้เข้าไม่ได้นะครับ มันก็จะมีปุ่มนี้นะครับ Start Appeal นะครับ ก็คือ เริ่มการอุทธรณ์นะครับ ว่า เราต้องการจะแจ้งปัญหาอะไรยังไงเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพื่อให้เขาได้รับทราบนะครับ ผมก็กดปุ่มนี้แหละนะครับ Start Appeal นะครับ จากนั้นนะครับเนี่ยพอกดเริ่มอุทธรณ์เสร็จเนี่ยแปลเป็นไทยนิดนึงนะครับ เราก็จะมีทั้งหมดอยู่ สาม ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอน สอง สามเนี่ยนะครับ โดยจะต้องมีการกำหนดรายละเอียดลงไปนะครับ ว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะครับ ที่เราจะอุทธรณ์นะครับ ตรงนี้เขาแนะนำให้ใช้ทั้ง ภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ ในการอุทธรณ์นะครับอ่า ให้แปลเป็นภาษาอังกฤษแนบไปด้วยนะครับ ส่งไปด้วยนะครับ จากนั้นนะครับ พอกดปุ่มขั้นตอนถัดไปเนี่ยมันก็จะมีให้เรา ระบุอีเมลที่สามารถติดต่อได้ที่ไม่ใช่อีเมลที่โดนบล็อกนะครับ อาจจะเป็น Gmail ของส่วนตัวเรานี่แหละนะครับ เราก็ระบุอีเมลลงไปด้วยพร้อมกับนะครับคำอุทธรณ์ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ส่งไปนะครับ พอกดส่งไปเนี่ยนะครับ เราก็รอนะครับ รออีเมลแจ้งกลับมานะครับ จากนั้นนะครับ เขาก็จะแนะนำให้เรานะครับดำเนินการนะครับ ว่ากรณีที่ โดเมนนะครับมีปัญหาอะไรเงี้ยนะครับ ให้เข้าไปทำตามขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม ตามนี้นะครับ ผมก็กดลิงก์นี้เข้ามานะครับ มันก็จะมีกระบวนการขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งกรอกรายละเอียดนะครับ จากนั้นขั้นตอนที่สองเนี่ยนะครับ พอเรากดรายละเอียดลงไปเนี่ยนะครับ มันก็จะมีการสร้างหมายเลขอ้างอิงขึ้นมานะครับ ในในระบบตรงนี้นะครับ มีการสร้างหมายเลขอ้างอิงเพื่อจะใช้ในการติดต่อกับเรานะครับ อย่างเช่นของผมเนี่ยเห็นไหมครับ หมายเลขอ้างอิงสนับสนุนข้างล่างเนี่ยนะครับ จะเป็นหมายเลขที่เขาจะติดต่อกับเรานะครับ ด้วยเหตุผลตัวนี้ที่อุทธรณ์ไปเนี่ยนะครับ จากนั้นนะครับก็จะต้องมีการยืนยันโดเมนนะครับ จะมีการ ส่ง รหัสหรือว่าเลขนะครับ พวก cname หรือว่าพวก ที เอ็กซ์ ที record cname record อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเรานะครับจดโดเมนเนมกับ กับหน่วยงานไหนนะครับ หรือ host ไหนเนี่ยนะครับ เราก็ให้เขาช่วยตรวจสอบตรงนี้นะครับ ว่า ข้อมูลตรงกันกับ ตัวนี้หรือเปล่านะครับ ตัวที่เขาส่งมาให้นี่หรือเปล่า ถ้าส่งมาแล้วตรงกันนะครับ ก็จะถือว่าเป็นโดเมนที่หมายความว่าเราเป็นเจ้าของนะครับ โดเมนตัวนี้ก็หมายถึงว่าตอนที่ผมส่งไปก็คือ หกสิบ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ ก็ ยืนยันนะครับ ถ้ายืนยันแล้วถูกต้องสำเร็จนะครับ เขาก็ให้ดำเนินการต่อก็คือเขาจะให้เรารอนิดนึง เขาจะส่งอีเมล กลับมาหาเราจากฝ่ายที่รับผิดชอบเรื่องนี้นะครับ พอส่งไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ผมก็ได้รับอีเมลตอบกลับมานะครับ จากจอห์นคิงนะครับ จากคุณจอห์นคิง อันนี้แปลเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ เขาก็บอกว่าให้นะครับ รอฝ่ายวิศวกรนะครับ จะติดต่อกับคุณกลับมานะครับ แล้วก็มันจะมีตรงหนึ่งเขาบอกว่าคุณไม่มีเบอร์โทรติดต่อ แล้วก็ขอทราบชื่อได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็ติดต่อกลับไปนะครับ เนี่ยผมก็ใส่ข้อมูลกลับไปว่าผมชื่ออะไรเบอร์โทรติดต่ออะไรนะครับ จากนั้นนะครับก็รออีกประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ แต่ของผมเนี่ย โชคร้ายตรงที่ว่าพอ สาม วันเสร็จเนี่ยครับเขาไม่ติดต่อกับอะไรกลับมาเลยนะครับ เขามีแต่แจ้งว่า โดเมนของคุณเนี่ยโดนระงับไปเลยอย่างถาวรด้วยนะครับ ไม่สามารถทำอะไรได้อีกแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็เลย รีบติดต่อไปทางนะ ผู้ที่จะช่วยเหลือผมได้ก็คือนะครับคุณพุทธนะครับคุณอามีคุณเก๋เนี่ยนะครับให้ช่วยสื่อสารให้ผมหน่อยนะครับ ว่าผมจะได้ กลับคืนมาได้ยังไงนะครับ ทีนี้บางท่านอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วมัน โดเมนเนมโรงเรียนมันเกี่ยวอะไรกับช่อง YouTube ครูอภิวัฒน์นะครับ ก็ผมใช้นะครับ บัญชีของโรงเรียนนะครับเขาเรียกว่าเมลส่วนตัว แต่เป็นเมลขององค์กรในการ สร้างช่อง YouTube นี้นะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อบัญชีโดน บล็อกหรือโดนระงับนะครับ ก็ ช่องนี้ก็โดนระงับไปด้วย นะครับ ก็คืออะไรก็ตามที่ใช้บัญชีนี้นะครับ ไปสมัครเอาไปใช้งานเนี่ยใช้ไม่ได้ทุกอย่างเลยของผมนี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Zoom นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Canva ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ อะไรก็ตามที่ผมใช้บัญชีนี้ไปสมัครเนี่ย ไม่ได้สักอย่างเลยนะครับ ก็ใช้งานไม่ได้นะครับ จากนั้นนะครับผมก็ทำเรื่องนี้แหละนะครับเนี่ย ส่งไปให้กับ ทั้งสามท่านให้ช่วยนะครับช่วยติดต่อสื่อสารให้หน่อยนะครับ จากนั้นก็ได้รับข่าวดีมาอีกประมาณ สอง วันนะครับ พอ สอง วันเสร็จนะครับก็ มีเมลกลับมานะครับว่ายินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยคุณได้กู้อะไรกลับขึ้นมาแล้ว เราก็ถึงจะเข้าใช้งานได้นะครับ แล้วก็โดเมนทั้งหมดก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับ อันนี้ก็คืออยากจะฝากถึงแอดมินนะครับแอดมินโรงเรียนทุกท่านเลยนะครับ ให้ท่านหมั่นตรวจสอบอีเมลนะครับ อย่าละเลยเด็ดขาดนะครับ เวลาที่ มีอีเมลแจ้งเข้ามาเนี่ยให้อ่าน นะครับว่ามันเกิดปัญหาอะไรนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเหตุนี้เนี่ยถ้าผมเข้ามาอ่าน และผมรีบจัดการกับบัญชีนี้อาจจะปิดหรือบล็อกบัญชีนี้ไปด้วยตัวเองไปเลยนะครับ ก็อาจจะไม่เกิดปัญหานี้ได้นะครับ แต่เนื่องจากว่า ผมปล่อยปละละเลยนะครับทำให้ นะครับ ตรงนี้มีการส่งสแปม วันละ สามหมื่น กว่าฉบับทำให้โดนบล็อกนั่นเองนะครับ จากนั้นถ้าโรงเรียนไหนโดนแบบนี้นะครับ หรือใกล้เคียงนะครับ ก็พยายามนะครับ เข้ามาตรวจสอบแล้วก็ลองติดต่อนะครับไปยังสามท่านนี้ได้นะครับเนี่ยหรือติดต่อผมมาก็ได้นะครับมีอะไรที่ผมช่วยเหลือจากประสบการณ์ครั้งนี้ก็ยินดีนะครับ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์มาเล่าให้ฟังนะครับว่าทำไมช่อง YouTube หายแล้วก็กลับขึ้นมาได้นะครับก็เพราะช่อง YouTube นี้ ผูกบัญชีกับ Google Workspace ของโรงเรียนนั่นเองนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับทุกท่านในการเฝ้าระวังและก็แก้ปัญหานี้นะครับ ขอบคุณครับที่รับฟังนะครับ สวัสดีครับ